เอาละครับ มาถึงร้านแล้วนะครับ อาหารจานแรกที่มา
สวัสดีครับ ไม่เห็นฉันเลย
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เห็นไหม สวัสดีครับ
วันนี้จะมาเวอร์ชัน3ภาษาเป็นภาษาไทย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
Good afternoon ค่ะ
ซินเจ้า
คนแรกก็คือทิดแดนบ้านทุ่งครับ คนที่สองคือใครครับ
เอลิสค่ะ
เอริสนะครับ คนที่สามครับ
ใครล่ะ
คนสุดท้ายคือใครครับ ภาษาเวียดนาม
พี่หน่องท่องเวียดนะครับ
พี่หน่องทองเวียด หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือ
ครูพี่หน่อง
ภาษาพาเที่ยวนะครับ
ภาษาออนแอร์
ภาษาออนแอร์มันมีหลายชื่ออ่ะเราเริ่มต้นก่อน เราพูดเรื่องประโดกกันก่อนเนาะ ประโดกนี้เป็นหมู่บ้านที่ผลิตขนมจีนนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาทานขนมจีนกันนะครับ ภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ ประโดก province <laughs> ตัดได้ใช่ไหม
เอาต่อเลยครับ เราเลียว
<laughs> Excuse me นะคะ sorry about that.
village ไหม
So <laughs> ประโดก village นะคะ they are produce it called Chinese noodle.
Chinese noodle
Chinese noodle or called in Thai, yeah, rice noodle.
เอา rice noodle เนาะ rice noodle นะครับ ก็คือทำขนมจีนประโดกเป็นสูตรพิเศษเนาะ ต่อมาครับ ขอภาษาเวียดนามครับ
ภาษาเวียดนามขนมจีนก็คือบุ้งนะครับ บุ้นท้ายนะครับ
บุ้ง
บุ้นประโดกนะครับ
บุ้ง บุ้งประโดกนะครับ
ครับ
ก็คือบุ้งก็คือขนมจีน
ขนมจีนนะครับ
นะครับ 3เวอร์ชัน3ภาษา โอเค เดี๋ยวรออีก สวัสดีครับทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทิดแดนจะพาไป วันนี้ทิดแดนเป็นเด็กเส้นนะครับ จะพาไปติ๊กตอกติ๊กตอกพูดถึงคำว่าเด็กเส้นนะครับ มาโคราชก็ต้องไปที่บ้านประโดกครับตำบลหมื่นไวยนะครับ ร้านที่จะพาไปชิมก็คือเป็นร้านเปิดใหม่นะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีนะครับ ไม่กี่เดือน แต่ร้านนี้ดังมากนะครับ สถานที่สวยงามมากเป็นคูคลองนะครับ จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวตามทิดแดนบ้านทุ่งไปเลยนะครับโอเคบ้านประโดกตำบลหมื่นไวยนะครับ แถวนี้มีร้านขนมจีนเยอะมากครับ มากกว่า 20 ร้านนะครับ ร้านที่นี่นะครับ ที่นี่คือแหล่งผลิตขนมจีนนะครับ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขนมจีนเรียกว่าขนมจีนหมักนะครับ จะต้องมาทางนี้นะครับ เราก็มาถึงแหล่งท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ ที่หนึ่งก็คือบ้านโพนสูงครับ บ้านโพนสูงนะครับ ร้านขนมจีนที่เราจะไปอยู่ในแถวบ้านโพนสูงนะครับ หมู่ 4ครับ ทางซ้ายมือครับ ซ้ายมือ นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ใครชอบขี่จักรยาน ปั่นจักรยานนี่คือบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เห็นไหมครับ แหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ อีกสักพักเราก็จะถึงร้านขนมจีนที่ location ดีที่สุดนะครับ พื้นที่สีเขียวนะครับ เป็นร้านที่อยู่ในร่องสวนนะครับ มาดูนะครับว่าการขายขนมจีนจะมีอัตลักษณ์ชุมชนอย่างไรบ้างนะครับ สมกับชื่อว่าบ้านประโดก คือแหล่งขนมจีนหมักที่ดังที่สุด ใหญ่ที่สุด และก็อร่อยที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองย่านะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับจะถึงร้านครับเอาละครับทิดแดนบ้านทุ่งมาถึงบ้านเป้าหมายแล้วครับ นั่นก็คือบ้านครูเอกนะครับ ที่นี่นะครับ ที่โคราชมีเรื่องอันหนึ่งที่เป็นกิมมิคก็คือร้านขนมจีนต่างๆนะครับ จะต้องใช้ชื่อว่าครูนะครับ ครูนั่นครูนี่นะครับ หลายครูนะครับแต่ครับเราก็มาถึงร้านขนมจีนที่อร่อยที่สุดแล้วดังเร็ว แล้วก็คนแห่กันมาแน่นมากนะครับวันเสาร์อาทิตย์แทบไม่มีที่จอดรถนะครับ วันนี้เรามาในวันศุกร์นะครับ มีที่จอดรถอยู่นะครับ นั่นก็คือขนมจีนครูเอก ขนมจีนประโดกนะครับนี่ครับเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ
พี่ก็ปลากะทิเหมือนกัน
ปลากะทิเหมือนกัน
เพิ่ม พี่แดนเอาชิ้นส่วนไก่ไหม
เอาน่อง
เนาะ
มีเครื่องในด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
ถ้างั้นพี่เปลี่ยนอันนั้นสองคนนั้นเขาเอาน่อง ของพี่เอาน้ำยาปลากะทิเอาเครื่องในเครื่องในคือตับใช่ไหม ตับกับเลือด
กินตับกินตับ เอาน่องเด้อ
แต่ว่าจะหนึ่งชุดจะได้สองก้อนนะคะ
มีกับข้าวอย่างอื่นอีกไหม
ก็ประมาณนี้
โอเค
เดี๋ยวของพี่เอาเหมือนพี่เขา
เห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ อยู่ในร่องสวนครับ
มีก็ได้
ทันสมัยมากนะครับการสั่งอาหารที่นี่สั่งผ่าน
อ๋อมีขนมจีนแล้ว
หรือแล้วแต่พี่อยากถ้าพี่อยากพี่ก็สั่งเลย
แอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปในมือถือได้เลยนะครับ ที่นี่
ค่อยสั่งเพิ่ม
ดูเป็นเหมือน
น้ำ
ร้านธรรมดาธรรมดา
น้ำเปล่าขวดเล็กขวดใหญ่คะ
น้ำเปล่าและ
อะไรน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
มีน้ำอะไรบ้าง มีน้ำเปล่ากับโค้กค่ะ สองอย่าง ค่ะ
อืม
เปล่าอะไรขวดใหญ่
ค่ะน้ำขวดใหญ่ค่ะ ของหวานวันนี้จะมีเป็นลอดช่องแตงไทยกับลอดช่องสิงคโปร์นะคะแล้วก็
เราชอบแตงไทย
เดี๋ยวค่อยสั่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยสั่ง
โอเค
เดี๋ยวอาหาร
ใช่ขนมหวานเดี๋ยวค่อยสั่งครับ
เอาอาหารมาก่อน
ถ้าจะสั่งเรียกได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ต้องเรียกว่าไง
เรียกยังไง มีอะไรให้สอน
มีกดปุ่มไหมฮะ
เดี๋ยวจะมีพนักงานนั่งอยู่แถวๆนี้
โอเค ขอบคุณครับ
ยกมือขึ้นบอกสายปานอะไร จะลืมไปว่านั่งรถมาเมื่อกี้เขาเช็คขี้มูกอยู่นะ
ข้างล่างมันต้องเย็นแน่เลย คุณ
รอขาจุ่ม
แทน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  เก้งโงย อมในจุงตาจุงตาหรือจุงตวย
นี่พี่กำลังทำอันนี้
อมในจุงตา บาบานเทิน ดีอัง บุ๋ง
เขามีโลโก้ด้วยนะ
บ้านครูเอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีกระต๊อบทั้งหมด 23 หลังนะครับ 23 หลังนะครับ เห็นไหมครับ น่านั่งไหมครับ ทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ติดตามทิดแดนบ้านทุ่ง จะพาไปชมไปชิมอาหารอร่อยและบรรยากาศดีๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพสวยๆ ที่ร้านขนมจีน ครูเอก บ้านประโดก ที่โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบ คลิปแนวกินเที่ยว ของทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทิดแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมครับผม Thank you for watching my clip video. Please subscribe. แดน ทิดแดนบ้านทุ่ง